มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
Ah.
Oh. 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 Oh.
Ah.
เออ เฮ้ย เออ ใครดี เงาเงาดูเงาเฮ้ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
เอ้ยแต่ มันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เพราะตรงนี้มันใส
ใช่
เงาของเรามันจะตึบตึบดำดำแบบเนี้ยเงามันนำทำลูกเลยอะ
ตรงที่รูปบอลมันเป็นสีสีอ่ะ เงามันจะสีเป็นสีดำ แต่ถ้ารูปบอลที่ตรงใสๆอ่ะ มันแสงมันทะลุออกมาเลยอ่ะ เงามันไม่เป็นสีดำเลยอ่ะ มันมีสีดำแค่ตรงด้ามเอง
เงาของเวทสิ มันเหมือนกับสีใสๆเลยอะ โอ้เงามันเป็นสีแดงเลย
แก้มเป็นสีแดงเนี่ย
เงาก็เลยเป็นเป็นสีแดง เออ
กระดาษ สีสี
ดูของความสวยไหมฉันวาดผู้หญิงอยู่ สวย ใครก็สวยทั้งนั้นแหละ
ได้แล้วก้อนเมฆหนึ่งอัน มันเล่นมาเยอะมาเยอะ ไปเก้าไปเก้า ไป เจ็บ
มามา
ต้นไม้ เอ๊ะ
พอ
เอ๊ะ
เออเอาแบบนี้ก็
เอาดูได้แล้ว ชิบ
แม่ของฉันสวยไหม <laughs>
ฮะ ได้แล้ว ปิด แปะ ตีได้บ้านแล้ว เตอต้นไม้ที่ถูกทำลายอ่าไม่ติดเลยโอเค
มันหัก ดูดิ
คุณจิ้มตาเลย ให้เดี๋ยวเล่าดิ ตูสีแดง
เฮ้ยเนี่ยโทรขอเล่นอันนี้ได้ไหม
ก็ยังหัวใจได้ หัวใจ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  เฮ้ เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า พอเราติดกระดาษสีแดงๆเงาก็สีแดงอ่ะเพื่อน
โอ้ไงมันมีสองสีเลย นี่
เดินเดินตามนะ
อยากได้แสงสีอะไร เราก็เปลี่ยนเองได้ เจ๋งไหมล่ะเพื่อนๆ
วาดก่อน
อาว่าเออ วีเสียว
เอากันสีเขียว
โอเค
เราก็ต้องวาดนี่เลย
ไบโอ
การ์ดก็เอองั้นแหละ
ยังไม่ค่อยมีสีเลย
อ่ะจิ้มอีก
ระวัง ลังลังโค
โอ้ย เอ้าอยู่ใส่เกงแล้ว
ให้สีมันกินสีขาวด้วย
โอเค
ใช่ก็
ปั่นเนี่ย
ก็ปาดยังไงก็ได้อะให้มันไม่เห็นสีขาว
นี่ไงเนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้อ่ะสี
เออเออ
เออตรงนั้นตรงนั้นน่ะดีแล้ว
เขียว
เสร็จแล้วต้นไม้ของเรา แต่เอ๊ะดูไม่ค่อยสดใสเลยเนาะ
โอ้ยเอาแผ่นใส่ก่อน
อย่าแย่ง อย่าแย่งกัน
นนวาดอะไรอ่ะ
เขาวาดดอกไม้เราจะวาดดอกไม้สวยๆ
กันกันกัน
วาดดอกไม้แต่ข้างในเราเราจะระบายสีเป็นสีส้ม
การวาดดอกทานตะวันเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเกิดฝนตกปุ๊บนี่ดอกไม้หายเลย
ใช่ดอกไม้ตายเลยฝนตก
โอ้ ย ยังไม่เสร็จเหรอ โอ้แต่ของกัดอะไปนี่แล้วนะระบายสีแล้วนะนนท์
เราระบายสี
เอ้ยอย่าเรียกเงา
เฮ้ยถ่าย ไกลๆหน่อย
เข้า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 เลยเข้า ดีดีดี
หูแดดมันเปลี่ยนสีสวยๆมากเลย
จริง
อุ้ย
สวยไหม
เวลาเอาส่องเข้าไปมันจะเป็นสีด้วยอ่ะอุ้ยแดดมันเปลี่ยนกลายเป็นสีสวยๆเลยอ่ะ
สวยไหม เนี่ยดู เฮ้ยเราอยากให้มีสัตว์อยู่บนต้นไม้ออกรัด
ไปเลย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 
นอนได้สามอันแล้วอ่ะเราเพิ่งได้อันเดียวเอง
เราได้สามอันแล้ว เราวาดผีเสื้อเหมือนนนท์อะ
เดี๋ยวว่าผีเสื้อ
ว้าวว้าว ออมสินนี่สิฉันกำลังจะเสร็จแล้วนะออมสิน
เว้ยเราไปเอามาแล้ว อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
เฮ้ยหนอนหนอนอยู่บนต้นไม้
ข้างข้างหนึ่งงานมาแล้ว
มีนกตัวหนึ่งที่ชอบกินหนอนที่สุดในปัตตภีนะ เราเปลี่ยนสีของแสงได้ง่ายๆแล้วก็สนุกสุดๆไปลองเล่นกันดูนะ
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ดินสอสีสุดมหัศจรรย์ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นสีอะไร ก็แค่พูดใกล้ๆดินสอ มันจะเปลี่ยนสีตามเสียงเราเลยค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเรา